จุรินทร์เดินหน้าประกันรายได้ช่วยชาวไร่มันสำปะหลัง เร่งจ่ายเงินส่วนต่างเข้าบัญชีธกส. 1 กค.นี้เกษตรกรรับส่วนต่างสูงสุด 10,000 บาทต่อครัวเรือน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนากับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนนางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยว่านะครับจากการประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เรื่องราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคา ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2563/64 งวดที่ 8 นะครับ ภายใต้นโยบายประกันรายได้เกษตรกรของรัฐบาล โดยนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งมีวันที่เพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับโดยระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับ จะได้รับเงินส่วนต่างในงวดนี้กิโลกรัมละ 0.10 บาทหรือกิโลกรัมละ 10 สตางค์นะครับ ซึ่งจากการที่รัฐบาลประกันรายได้ไว้นะครับที่กิโลกรัมละ 2.50 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 100 ตันนะครับทั้งนี้นะครับเกษตรกรจะได้รับเงินส่วนต่างสูงสุดที่นะครับ 10,000 บาทโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับ จะโอนเงินนี้นะครับตรงเข้าบัญชีของเกษตรกร ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับ นางมาริกากล่าวอีกว่านะครับสำหรับงวดนี้ ตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับจะมีเกษตรกร ที่จะได้รับเงินส่วนต่างจำนวน 21,043 ครัวเรือนนะครับบนพื้นที่เพาะปลูกทั้งสิ้นนะครับ 26,248 แปลง รวมที่ดินเพาะปลูก 248,708 ไร่นะครับและโครงการประกันรายได้เกษตรกรได้เดินหน้าต่อเนื่องอยู่ระหว่างปีที่2นะครับ และนายจุรินทร์ได้ประกาศดำเนินโครงการต่อไปเตรียมเข้าสู่ปีที่3สำหรับเกษตรกร มันสำปะหลังทั่วประเทศจำนวน 520,000 ครัวเรือนนะครับ สำหรับโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังนะครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่แจ้งปลูกนะครับก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับความคืบหน้านะครับเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2564 นะครับ นายสำริดแทนทรัพย์สสชัยภูมิพรรคพลังประชารัฐนะครับในฐานะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ สภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่านะครับกรรมาธิการเกษตรได้ประชุมเพื่อพิจารณาแก้ไขปัญหานะครับให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรมันสำปะหลัง เนื่องจากกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นเกษตรกรเพาะปลูกมันสำปะหลัง ระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 31 มีนาคม 2563 นะครับ ประมาณ 200,000 ครัวเรือนนะครับ ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี 2563/64 นะครับที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับได้มีมติเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 เห็นชอบโครงการดังกล่าวนะครับและกำหนดให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลัง โดยมีช่วงเวลาเพาะปลูกระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 31 มีนาคม 2564 ได้รับสิทธิ์ความช่วยเหลือตามโครงการนะครับ นายสำริด กล่าวว่านะครับกรรมาธิการเกษตรนะครับมีข้อเสนอแนะว่านะครับควรทบทวนการกำหนดหลักเกณฑ์ของโครงการในปีถัดไปนะครับให้เกิดความรอบคอบเพื่อให้เกษตรกรทุกรายนะครับสามารถเข้าร่วมโครงการได้ โดยเฉพาะการกำหนดเงื่อนไขช่วงเวลาในการเพาะปลูกมันสำปะหลังของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ให้สอดคล้องกับพื้นที่เพาะปลูกนะครับที่มีความแตกต่างกัน และควรจะประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทราบรายละเอียด และเงื่อนไขของโครงการอย่างทั่วถึงนะครับเพื่อให้เกษตรกรปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการได้อย่างถูกต้อง และไม่เสียสิทธิ์ในการได้รับเงินชดเชยนะครับครับสรุปแล้วก็คือนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ที่แจ้งปลูกก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการทบทวนของกรรมาธิการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ว่าจะมีการจ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ที่แจ้งปลูกก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 กันเมื่อไหร่นะครับ ครับสุดท้ายนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านจงโชคดีมีเงินใช้ และที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ